ยังอยู่กับเราครับในรายการ Key to Success และต้องบอกเลยครับว่าหัวข้อวันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่ากำลังพูดคุยกับนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่สามารถประสบความสำเร็จตั้งแต่วัยยังน้อยอยู่เลยนะครับ แล้วก็สามารถชักชวนให้เพื่อนๆนั้นเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนได้ ดูกันครับว่าจะมีเทคนิคอย่างไรบ้าง ที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับเขาไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
พอเดือนที่2ก็เริ่มทำลุยใหม่ ก็เป็น Gold Star ได้ตอนนั้นได้คอม 3,800 แล้วพอเดือนที่3ก็มีผู้บริหารระดับสูงอาจารย์พัชรีครับบอกว่าลูกถ้าลูกอยากได้เงินหมื่นลูกต้องเป็น Mercury
<laughs> เขาก็แค่ขยับไปเรื่อยๆนะ
ช่วยกันพูดนะเนี่ย
ใช่
อ่า
ก็ถือว่าช่วยๆกันแบบนี้ครับ ก็ลูกต้องเป็น Mercury ผมก็เลยบอกว่าเป็น Mercury ก็ได้พอเดือนที่3ผมก็ทำ3 Gold อย่างที่เขาบอกครับ 138,241 PV ในเดือนที่ 3 คอมมิชชั่น
ครับ เดือนเดียวเนี่ยนะ
ครับ3 Gold Star เป็นลูก 2แล้วก็หลาน1แต่ก็ยังไม่ได้เป็น
อ๋อ
Mercury แต่เป็น Gold Star อยู่ แต่ เดือนที่3ใครบอกว่ากิฟฟรีนทำแล้ว ได้เงินน้อยเดือนที่3ผมได้คอมมิชชั่น 17,000 บวกโบนัสอีก 5,600 เพราะ 120,000 ใช่ไหมครับก็รวมเป็น 23,000
ปรบมือให้น้องด้วยเก่งมากแล้ว3คนนั้นนะเขาทำจริงๆใช่ไหม
อืม
ครับ
ไม่ใช่ขายเราไม่ใช่ขายของได้120,000แต่เรามีคนทำงานด้วยใช่ไหม
เขาก็ช่วย ครับผม
มีคนทำงานที่แท้จริงด้วยใช่ไหมคะ
เป็น ครับ ตอน
แล้วไปพูดกับเขายังไงเขาถึงทำงานกับเราอ่ะ
ก็จริงๆตอนแรก ทีมงานคนแรกที่ผมไปชวนเนี่ยก็เป็นเพื่อนๆแต่พอหลังจากนั้นผมก็ไปชวนคนที่รู้จักอะครับคือ เคสหนึ่งผมจำได้เลยคุณอรพินที่เป็นพาราไดซ์อะครับ ผมไปชวนก็คือไม่ได้คิดอะไรมากก็รู้จักกับลูกชายเขาด้วยรู้จักกับเขาด้วยเพราะอยู่เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
แม่เพื่อน
ครับผม เสร็จแล้วก็พอไปชวนเนี่ย ก็บอกว่าผมทำกิฟฟรีนนะก็บอกว่าแบบเนี้ยก็คือผมลองทำกิฟฟรีนดูนะอะไรประมาณนี้ครับพี่เขาก็บอกว่าเอาทำกิฟฟรีนเหรองั้นเอาแคตตาล็อกทิ้งไว้เดี๋ยวพี่จะช่วยอุดหนุน หลังจากนั้นเขาบอกว่าช่วงนี้พี่ไม่ว่างอีก1 อาทิตย์ค่อยมานะผมก็กลับไปตามที่เขานัดเขาก็สั่งของมาประมาณ 2,000 กว่าบาทเนี่ยครับแล้วพอลูกชายเขาเดินเข้ามาบอกว่าแม่อะไรหรอ บอกว่ากิฟฟรีน ก็เลยบอกว่าผมก็อยากทำ พอลูกสาวเดินเข้ามาอีกคนนึงกลับจากโรงเรียน กิฟฟรีนก็หนูก็อยากทำวันนั้นปิดได้ผมก็เลยบอกก็คือคิดแบบว่าเราอะเอาไปให้เขาหมดเลยบอกว่าพี่เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าพี่ทำเนี่ย ให้ก็คือไหนๆลูกพี่จะทำอยู่แล้วพี่ก็สมัครก่อนแล้วให้ลูกต่อจากพี่ทั้งสองคน แล้วเวลาลูกทำขึ้นมาพี่ก็จะได้เงินปันผลด้วย คือเราบอกเขาว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เขาจะได้อะไร ก็คือคิดแค่ว่าเอาไปให้เขาครับไม่ได้คิดว่าจะเอาไปเอาอะไรจากเขาวันนั้นก็ปิดมา3รหัส เขาก็ช่วยซื้อของอะไรแบบนี้ครับกับมีอาจารย์ด้วยแต่ในมหาในตอนนั้นที่เรียน ก็ไม่ค่อยมีใครรู้หรอกครับว่าทำกิฟฟรีนส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆแล้วก็ มุ่งก็คือพาเขาไปสู่กับพ่อแม่เพื่อนที่เรารู้จักด้วยก็ช่วยกันอุดหนุนอะไรประมาณนี้ครับ
แปลว่าคนกลุ่มแรกเนี่ยที่เราชวนก็มีทั้งเพื่อนแต่เพื่อนด้วยกันกับเราเนี่ยอันนี้ผมถามแทน
ครับ
เพื่อนเขาก็ไม่ได้มีสตังค์ส่วนตัวเยอะแต่ก็กลายเป็นว่าก๊อฟเลือกที่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนเสียมากกว่า
ที่ทำจริงๆจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
ก็มีเพื่อนบ้างแต่เพื่อนอย่างที่บอกครับบอกว่าไปทำให้ได้ก่อนแล้วจะทำตาม ผมก็เลยแบบเอาสลิปคอม
ฮะ
เดือนที่1ที่2ที่3ไปให้เพื่อนดูว่า เราทำมันได้จริงๆนะอะไรประมาณนี้ครับวันนั้นก็สมัครเพื่อนได้ประมาณ5รหัสวันนั้นที่เราไปให้ดูเพราะเขาก็เชื่อว่าเราก็ทำได้อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วมีเพื่อนต่อต้านไหมเอ้ยขายของอะไรแล้วเรื่องอะไรวัยอย่างเราต้องมาทำแบบนี้มีไหม
ก็มีครับมีแบบ อ้าว Giffarine มาแล้วอะไรอย่างงี้ไงก็คือทุกก็เป็น
มีแซวมีแซว
มีแซวอะไรแบบนี้แต่เรา
แล้วก๊อฟทำไง
ก็เฉยๆครับ
ก็ยิ้มรับ
ก็ยิ้มรับ ก็คือก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็บอกว่ากิฟฟารีนอะไรประมาณนี้ครับ ก็บอกทำแล้วได้จริงนะอะไรเงี้ย <laughs> ก็แซวๆไปแต่จะไม่ชวนเลยเพราะว่าต้องให้เขาเห็นก่อนว่าเราเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วเขาถ้าเขาสนใจเขามาเอง
<laughs> มีหยอด
มีหลายคนครับที่มาขอสมัครเองเพราะเขาเห็นว่าเราทำได้เขาก็อยากทำให้ได้เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็เรียกว่าตอนเป็นเด็กอายุ 15 ยังไม่ถึง 16 เนี่ยมีรายได้เฉลี่ย 10,000 ถึง 20,000 บาทละจากการเริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีนได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองนะฮะแค่ 3 เดือนเท่านั้นก็ต้องเรียนว่าน้องก็เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน
แล้วน้องก็เรียนหนังสืออย่างสม่ำเสมออยู่นะคะแล้วเรียนหนังสือได้ดีด้วยค่ะ
ครับ ครับมาถามทางอ้นบ้างนะครับอ้นมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาบ้างพอสมควรแต่พออายุ 23 เนี่ยบอกว่าทำไมเราต้องเลือกทำสิ่งยากๆด้วยในเมื่อสิ่งง่ายๆมันอยู่ตรงหน้าแล้วอ้นเองอ้นเริ่มต้นกับสังคมที่เราไปแนะนำเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนฮะและใช้วิธีไหนในการไปนำเสนอธุรกิจกับเขาครับ
ครับคือส่วนตัวผมเนี่ยก็คือกับเพื่อนนะครับแล้วก็ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ใช่คนที่ตั้งใจเรียนอะไรมากนักนะครับแล้วก็ค่อนข้างเกเรนั่นแหละเพื่อนๆเราก็ค่อนข้างเกเรเหมือนกันทีนี้คำถามคือว่าคนเกเรเนี่ยมันไม่ทำงานอยู่แล้ว จริงไหมไม่ทำงานไม่พอรายได้ก็ไม่มีคำถามก็คือมันก็เหมือนเด็กอะครับเขาก็ไม่มีรายได้หรอกสุดท้ายผมเลยรู้ว่าโอเคเด็กเนี่ยไม่นิ่งวัยรุ่นไม่นิ่งเงินไม่มีทำยังไงผมก็คิดนะคิดถึงตัวผมเองครับวันแรกที่ผมเข้ามาสู่กิฟฟารีนผมขึ้น Bronze Star ผมขึ้นยังไงผมก็นั่งคิดไปวันนั้นเนี่ยผมทำยังไงรู้ไหมฮะผมเป็นคนหนึ่งที่ผมกับแม่จะไม่ค่อยถูกกันนะ คือคุยกันเมื่อไหร่จะทะเลาะกันตลอดเพราะเราไปเกเรแล้วแม่ก็อยากให้เราดีไง แต่วันนั้นเนี่ยผมตัดสินใจว่าวันนี้ไปกับแม่ปกติไม่เคยไปกับแม่เลยแม่จะไปซื้อของแม่ไปด้วย แม่ไปโลตัสครับ แม่จะหยิบสบู่แม่ของเราก็มีนะลองดูนี่ก่อนไหม
อา
แม่จะซื้อยาสีฟันแม่เดี๋ยวก่อนของเราก็มีนะ
อา
ผมขึ้นบอลสตาร์ด้วยวิธีการนี้นี่คือส่วนตัวผม
อ๋อ
รู้ละ
เงินแม่ล้วนๆ
ก็คือด้วยการไปกับแม่
ต้องโอเค
ครับ
ผมรู้ละโอเค
ครับ
วันนี้ผมไม่มีตังค์แต่ผมสามารถทำยอดได้เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าผมไปคุยกับเพื่อนแน่นอนเพื่อนผมไม่มีเงินฉะนั้นผมก็จะบอกเพื่อนทุกคนว่าเฮ้ยว่างๆขอเข้าไปที่บ้านหน่อยสิ วัตถุประสงค์ของผมคือผมต้องการเข้าไปเจอพ่อกับแม่เขา ผมมั่นใจว่าของของเราดีแน่นอนฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าผมนำเสนอได้ดีพอพ่อแม่เขาจะเห็นด้วยแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่พ่อแม่เขาพร้อมสนับสนุนคืออาจจะไม่ต้องสนับสนุนเรื่องการทำธุรกิจนะครับแค่สนับสนุนที่จะซื้อสินค้าใช้มันก็คือการสนับสนุนให้เขารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยฉันได้ยอดโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากเลยมันมีตัวเลขเกิดขึ้นมาแล้วอะมันก็จะเป็นวิธีการนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็คือว่าพอเราไปชวนเพื่อนเราจะพยายามเข้าให้ถึงพ่อถึงแม่ของเขา ครับผมนี่คือกระบวนการ
พอจุดเริ่มต้นพอเราเข้าถึงคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนแล้วทีนี้เพื่อนเรานะต้องบอกว่าเพื่อนเราก็น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เขาดูเราทำธุรกิจแล้วอยากจะเป็นนักธุรกิจบ้างใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เห็นทีมอ้นก็เป็นเด็กๆเยอะนะวัยเดียวกัน
อาครับ
ครับ
ก็เยอะมากนะคะ
ครับ
ครับจริงๆก็ใช่ หัว
ว่ามาทีหลัง
ไม่ครับคือหัวใจอย่างหนึ่งคือจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำเครือข่ายอย่างหนึ่งเนี่ยความผิดพลาดขออนุญาตพูดในตรงนี้ก็คือความผิดพลาดของคนทำเครือข่ายอย่างหนึ่งคือชอบใช้คำพูดแบบว่าช่วยซื้อหน่อย เฮ้ยมาช่วยสมัครหน่อยประเด็นก็คือว่าทำแบบเนี้ยวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยภาพเขาคิดคือเขาอยากทำงานดีๆนี่เรื่องจริงนะวัยรุ่นทุกวันนี้เขาอยากทำงานดีๆแต่งตัวดีๆงานที่ดูมีเกียรติแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าผมไปพูดว่าช่วยซื้อหน่อยคำพูดนี้ไม่ใช่คำพูดที่ดูมีเกียรติเท่าไหร่เลย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากคือผมจะไม่ทำให้เขารู้สึกว่าผมต้องไปง้อต้องไปตื้อต้องไปขอ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อผม action ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยงานเรามีเกียรตินะเราไม่ต้องตื้อไม่ต้องง้อไม่ต้องไปขอถึงจุดนั้นเขาจะเริ่มกลับมุมมองภาพว่าเฮ้ยงานแบบนี้มันไม่ต้องตื้อจริงๆด้วยไม่ต้องง้อจริงด้วยมันจะตรงข้ามกับสิ่งที่เขาคิดณจุดนั้นเขาจะเริ่มมองเราในอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยงานแบบนี้มันก็ดูดีนะ อะไรอย่างเงี้ยครับจุดนั้นแหละครับจะเป็นจุดที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกอยากศึกษาหรืออยากเข้ามารู้จักกับธุรกิจกิฟฟารีนมากขึ้น ครับ
อ้นพูดด้วยตรงใจมากนะคะหมอขอเสริมนิดนึงนะคะในคนวัยนี้นะคะหรือทั้งสองวัยนี้เขาอยากจะทำงานที่ทำให้เขารู้สึกว่าทำไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆมองเขาดูดีค่ะนะคะเพื่อนๆมองดูแล้วเนี่ยมันดูสง่างาม
ครับ
ครับ
แล้วเขาถึงจะอยากทำจริงๆนะคะข้อนี้ต้องระวังนะคะอย่าไปทำอะไรให้เขารู้สึกเหมือนเมื่อกี้เนี่ยคือเหมือนไปตื้อไปอ้อนวอนไปขอเพราะเขาจะรู้สึกว่าถ้าให้เขาต้องไปตื้อคนเขาทำไม่ได้หรอกแล้วเขาไม่อยากทำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็เสริมนิดนึงจากประสบการณ์ผมคือผมผ่านเครือข่ายเยอะมากเยอะมากๆแล้วก็โดยส่วนตัวเป็นคนชอบเรื่องตัวเลขคือพ่อผมเป็นนักลงทุนเนาะผมก็จะชอบเรื่องตัวเลขมากๆผมประทับใจกิฟฟารีนอย่างหนึ่งซึ่งผมจะพูดทุกที่คือว่าไม่มีแผนไหนในโลกให้แบบนี้นั่นคือแผนธุรกิจทุกอย่างบนโลกถ้าทุกท่านเคยผ่านเครือข่ายอื่นๆมานะครับขออนุญาตมีคนเคยทำเครือข่ายอื่นมาบ้างไหมฮะ มีบ้างใช่ไหมฮะถ้าเคยผ่านคุณจะทราบว่าไม่มีแผนธุรกิจไหนในโลกรองรับผู้บริโภค แผนธุรกิจเครือข่ายทุกอย่างบนโลกรองรับไว้สำหรับนักธุรกิจความหมายคือว่าถ้าวันนี้คุณอยากได้เงินคุณต้องเป็นนักธุรกิจแต่วันนี้พอผมมาดูกิฟฟารีนเฮ้ยกิฟฟารีนเก็บผู้บริโภคฉะนั้นเนี่ยการทำงานสิ่งที่ผมทำต่างจากทุกที่เลยก็คือว่าวันนี้ผมจะไม่ชวนคนทำธุรกิจ ผมจะชวนคนทำเป็นผู้บริโภคเท่านั้น คำถามอ้าวแล้วแบบนี้จะได้นักธุรกิจได้ยังไงได้สิครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชวนเขามาทำธุรกิจ ชวนเขามาเป็นผู้บริโภคคุณจะไม่ค่อยโดนการปฏิเสธมากนัก พอคุณไม่โดนปฏิเสธมากนักคุณก็ไม่เครียดคุณก็ไม่ต้องง้อคุณก็ไม่ต้องตื้อคนนี้ไม่เอาไม่เป็นไรเพื่อนกันเราไปหาผู้บริโภคคนอื่นต่อ แบบนี้ครับแล้วมันไม่กดดันพอมันไม่กดดันปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้มันก็ดูโอเคอีกละ จริงไหมไม่ต้องไปเฟ้นหาแต่นักธุรกิจต่อให้มีแค่ผู้บริโภคเราก็สามารถมีรายได้ได้ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้แผนธุรกิจเนี่ยของกิฟฟารีนเนี่ยมันรองรับผู้บริโภคนี่คือจุดแข็งฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยไม่เน้นหานักธุรกิจแต่ทำให้เขาเห็นว่าแค่มีผู้บริโภคไม่ต้องต่อไม่ต้องง้อไม่ต้องตื้อคุณก็สามารถมีรายได้ได้
ธุรกิจก็เกิดแล้ว ในความหมายของคุณอ้นคือการไปชวนเพื่อนให้ลองใช้สินค้ามันจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทุกคน
ใช่ครับ
ครับ
โดยเฉพาะจุดที่เราจะเน้นว่าสินค้าของเรามันก็ไม่แพงและคุณภาพก็ดีด้วยมันพูดแล้วสบายใจทั้งคนพูดและคนฟังแต่เมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะเห็นเองว่าเขาก็ชวนคนอื่นไม่ยากและธุรกิจมันจะเกิดเองและตัวนักธุรกิจก็จะเกิดเองด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ครับมาถามทางก๊อฟบ้างนะครับจากบทสรุปที่เราทำงานมาเนี่ยเรียกว่าเป็นเด็กที่อายุน้อยแต่ก็สามารถมีรายได้ประจำนะจากธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ย หลายหมื่นบาทละต้องบอกว่าวิธีการไปเปิดใจเราเคยลองสรุปไหมครับว่าถ้าเปิดใจเด็กรุ่นเดียวกันกับเราเนี่ย15-16เราพูดแนวไหนนะเด็กเขาถึงสนใจถ้าไปเปิดใจพี่ๆนักศึกษา20 19เราพูดแนวไหนไปเปิดใจคนทำงานพูดแนวไหนเพราะส่วนใหญ่ก๊อฟเองก๊อฟก็จะเปิดใจคนในกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหมครับช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผมก็ เปิดใจกับเพื่อนเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรยากครับแค่บอกว่าเราทำเราได้จริงนะคือมีหลักฐานให้เห็นเพราะว่า แล้วถ้าเขาอยากทำเอง ผมก็จะบอกเขาว่าวันเนี้ย คุณไม่ได้ไปทำคนเดียวเราไปช่วยกันทำเพราะวันนี้เด็กก็อาจจะขาดความมั่นใจในตอนนั้นผมก็ขาดความมั่นใจแต่ผมก็จะไปกับ upline อะครับก็คือแรกๆจะติดมากมากเลยครับจะติด upline ก็คือไปเพื่อให้รู้ว่าวันเนี้ย กลุ่มแต่ละกลุ่ม ของบุคคล เราพูดเข้าไป แตกต่างกันก็คืออย่างที่บอกชวนในแต่ละกลุ่มมาแตกต่างกันใช่ไหมครับผมก็เข้าไปพูดในของเพื่อนเนี่ยให้พูดที่ทำยังไงก็ได้ให้ง่ายที่สุด แล้วก็ได้เร็วที่สุด
นี่คือเพื่อนกับวัยรุ่นค่ะ
ครับ
ครับทีนี้พอเราไปเจอคนที่อายุมากกว่า
ที่อายุมากกว่าก็ ง่ายๆครับวันนี้ผมอายุแค่นี้ผมยังทำได้เลยเพราะฉะนั้นงานกิฟฟรีนเป็นงานที่รองรับให้ทุกคนทำได้อยู่แล้ว
ต้องบอกว่าบุคลิกของก๊อฟเนี่ยเวลาไปคุยกับเพื่อนเขาก็ดูเป็นคนจริงใจ
แต่เขาดูน่ารักแล้วเป็นแบบว่าเป็นแบบมั่นอกมั่นใจนะเออ
ฮะ ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็น่าจะเมตตาด้วย
ครับแล้วแบบคือพอหลังจากนั้นอาจารย์ก็คือมารู้กับเพื่อนว่าเราทำกิฟฟารีนนะพอสอนเพื่อนก็จะแซวอะไรประมาณนี้อาจารย์ก็รู้อาจารย์ก็บอกว่าเธอทำกิฟฟารีนเหรอ
นะครับ
ครูได้ยินมาตั้งนานแล้วนะ เอาสินค้ามาให้ดูหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
ก็ไม่มีใครเคยไปชวนครูเลยเหมือนกัน
<laughs> เออ ก็ ใช่ก็ไม่มีใครเคยไปชวนเพราะฉะนั้นโรงเรียนตอนนั้นที่เรียนก็เครือข่ายผมหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคุณครูก็
<laughs> คุณครูก็เป็นโกสตาร์หลายคนแล้วครับ
ไม่เหลือ ครับ คุณครูก็ซื้อสินค้าด้วยนะครับมาถามอ้นบ้างนะครับต้องบอกว่ากลุ่มของอ้นก็จะโตขึ้นมาด้วยนิดหน่อยแต่ด้วยความที่ว่าเราก็ดูเป็นคนรุ่นใหม่เราเวลาเราไปเปิดใจเราจะเจอทั้งคนที่อายุน้อยกว่าอายุเท่ากันแล้วก็อายุมากกว่าต้องบอกว่าในกลุ่มคนอายุน้อยกว่าอายุเท่ากันและอายุมากกว่าเนี่ยอ้นมีวิธีเลือกไหมฮะว่าจะชวนเขาเข้ามาเนี่ยจุดขายที่เราจะคุยกับเขาเนี่ยคืออะไร
ครับ ครับ คือในจุดนี้ย้อนกลับมาถึงเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้เลยก็คือว่าวันนี้เราจะไม่ชวนคนทำธุรกิจ
ครับ
ความหมายตรงนี้ไม่ได้หมายถึงไม่ให้เราไม่ชวนนะครับแต่วันนี้เมื่อเราเน้นชวนผู้บริโภคและผมเจอคำโต้แย้งเยอะอย่างเช่นไม่มีเงินซื้ออ๋อไม่ต้องค่อยๆซื้อเท่าที่จำเป็นแต่ระหว่างนี้ไม่ต้องหาคนทำธุรกิจนะแต่คือค่อยๆไปหาคนมาใช้สินค้าก่อน
ครับ
หรือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลาเฮ้ยไม่มีเวลาไม่เป็นไรแต่เปลี่ยนที่ซื้อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะไม่เน้นในเรื่องการทำธุรกิจแต่จะทำให้เขาเข้าใจว่าวันนี้จุดเริ่มต้นของคุณเนี่ยคุณต้องเริ่มจากการใช้สินค้าก่อน คุณต้องเริ่มจากการเป็นผู้บริโภคก่อนเช่นเดียวกันวันนี้คุณไปชวนคนมาอย่าเพิ่งชวนคนทำธุรกิจคุณชวนเขามาเป็นผู้ใช้สินค้าก่อนตราบใดถ้าเกิดเขาใช้สินค้าไม่ได้เขาก็ไม่สามารถเป็นนักธุรกิจได้ นี่คือเรื่องจริงนะครับอันที่1แล้วก็อันที่2ที่ผมอยากจะเสริมคือว่าจริงๆแล้วในการคุยนะครับจุดแข็งของกิฟฟารีนอยู่การที่เรามีแผนที่รองรับผู้บริโภคนั่นคือจุดแข็งเลยแต่อันที่2ที่ผมอยากจะเสริมก็คือว่าวันนี้ในการพูดแต่ละคนก็พูดเหมือนกันเปลี่ยนที่ซื้อได้ส่วนลดได้ประกันได้เงินคืนจริงไหมฮะแต่ผมอยากเสริมในจุดที่ว่าวันนี้ถ้าคุณเข้าไปคุยกับใครก็แล้วแต่อย่างหนึ่งที่คุณต้องดูคือ บุคลิกภาพ ถ้าวันนี้คุณไปคุยกับวัยรุ่นคุณใส่สูทผูกไทเข้าไปเขาไม่เอานะฮะเขากลัว ฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเข้าไปคุยกับวัยรุ่นผมเนี่ยเสื้อยืดเลยเสื้อยืดแต่ดูดีนิดนึงนะฮะกางเกงยีนรองเท้าอะไรอย่างนี้เลยซึ่งมันตรงข้ามกับสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาต้องแต่งตัวดีต้องสูทต้องสแล็ก ฉะนั้นเนี่ยที่ผมแต่งแบบนั้นมันทำให้ผมกับเขาเป็นพวกเดียวกัน อันนี้คือเรื่องของบุคลิกหรือไปคุยกับผู้ใหญ่แน่นอนครับแต่งแบบนั้นก็ไม่ได้เพราะผู้ใหญ่เขาก็ไม่เอามันขาดความน่าเชื่อถืองานเด็กๆถ้าผมรู้จะไปกับผู้ใหญ่ปุ๊บเฮ้ยต้องเสื้อเชิ้ต ต้องกางเกงที่มันดูดีนิดนึงนะครับนี่คือเรื่องของบุคลิกภาพส่วนอันที่3ครับเป็นเรื่องของคำศัพท์หรือคำพูด อย่างที่บอกเราพูดเหมือนกันหมดทุกคนแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องมีศัพท์วัยรุ่นหน่อย นึกออกไหมฮะศัพท์วัยรุ่นนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหศัพท์ฟังซะจนเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องศัพท์วัยรุ่นหน่อยคุยง่ายๆอย่าไปใช้ไอ้คำศัพท์ที่มันสูงๆเอาให้มันง่ายจบง่ายๆแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ คุณก็ต้องคำศัพท์ที่ดูดีดูเหมือนกับว่าเรามีความรู้ นิดนึงนะครับ
เห็นไหมครับ คนรุ่นใหม่ครับ เทคนิคและวิธีการเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่แน่นอนที่สุดครับ เรื่องของความสนุกสนานในการทำธุรกิจก็ต้องใส่เข้าไปด้วย เพื่อให้คนรุ่นใหม่นั้นเขาสนใจในเรื่องราวของธุรกิจครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ แล้วมาติดตามชมกันต่อกับ Key to Success ครับ